ครับกลับสวัสดีครับเป็นหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักฮักแพง อ่าพ่อแม่พี่น้องเฮาแฟนๆ เอฟ ซี หรือว่าแฟนๆ YouTube หรือว่าแฟนๆ Facebook ของบ่าวอีสาน SBM.studio นะครับทางช่อง ทีวีมือถือนะครับ อเมริกาได้โอกาสดีนะครับได้โอกาสดีบ่าวอีสานเองก็ จะได้พาพี่น้องเฮามาอ่าเบิ่งหรือว่ามา มาเอาสมุนไพรนะพี่น้องอืมเพราะว่าอเมริกาอากาศก็คงสิ มีเสียงลมนิดหน่อยนะพี่น้องเสียงลมสิแห้ง <laughs> อ่าเพราะว่ามันอ่ามันเป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ อ่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อวันอังคารนะพี่น้องวันอังคารพอดี บ่าวอีสานเองก็ได้มาถางถางป่าบริเวณแถวนั้นพี่น้อง ถางบริเวณแถวนี้ถางว่าสิถางให้มันแปลนมันหยังแบบ มาพ้อสมุนไพรพี่น้องครับผม เลยมาพ้อสมุนไพรเป็นสมุนไพรอันเป็นสมุนไพรหายากนะจักหน่อยเนาะพี่น้อง เพิ่นเอิ้นว่า อ่า อ่าต้นอบเชยหรือว่าเครืออบเชยนะพี่น้องครับ พี่น้องที่เป็นแนวนี้นะครับ เพิ่นเอิ้นว่า อ่าเครืออบเชยเนาะต้นอบเชยแล้วเป็นต้นอยู่แต่ว่าเป็นเครือเลยพี่น้องเป็นเครือ เป็นเป็นป่าเลยเนาะเป็นป่านี่ครับเป็นป่าเลยพี่น้อง เป็นป่า ป่าหกหกบ่คิดว่าเพิ่นสิมีเนาะพี่น้องมาพอดีมาถางป่านี่ นะครับต้นใหญ่มันก็มีอยู่ เครือใหญ่ๆเนาะ เครือใหญ่ๆพี่น้อง เป็นใบจังซี่นะครับ เป็นใบแนวนี้เนาะ เครืออบเชยเพิ่นว่าอบเชยนะครับมันใหญ่แน่นี่ แต่สินำสินำหาเอาตัวละเครือมันใหญ่เนี่ยเนาะ เนี่ยพี่น้อง ใบประมาณนี้นะครับ ใบประมาณนี้ เพิ่นเอิ้นว่า อบเชย ก็เลยสิได้พาพี่น้องเฮามา มื้อนี้เป็นวันอังคารบ่าวอีสานก็เลยได้เตรียมเอา ขันหาดอกไม้ขันหาเนาะ ดอกไม้หาคู่เทียนหาคู่ มาขอคารวะเอาเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันอังคารเนาะครับเพราะฉะนั้นว่าการเอายาเนี่ยเราต้องมี อ่าผู้เฒ่าผู้โทเพิ่น ปราชญ์เพิ่นหรือว่าอ่า ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเพิ่นที่เป็นหมอสมุนไพรเนาะเพิ่นได้แนะนำเนาะก็เลยบ่าวอีสานก็เลยได้เจอเอาจาก พ่อตรวจแม่ตรวจเฮาเนาะครับมื้อนี้ก็ได้เตรียมนะพี่น้อง เตรียมขันห้านะครับนี่คือขันห้านะพี่น้องเตรียมข้าวแต่งขันห้า อันดับแรกเฮาก็ ต้องยกขันห้าก่อนนะพี่น้องยกขันห้าก่อนนะครับเพราะว่า หลักการ เอาสมุนไพรนี่เฮาต้องเอาวันค้าน ครับวันอังคารเพิ่นว่าเป็นวัน เป็นวันที่เป็นวันครูเนาะเป็นวันครูวันแข็งเพิ่นว่าเป็นวันแข็งวัน วันอย่างวันวาจาสิทธิ์อย่างประมาณนี้เนาะพี่น้องครับ ทางผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าไว้เนาะก็เลย ต้องเฮ็ดตามฮีตประเพณีเพิ่นเอิ้นว่า บ่ได้ขวมข้องขวมเฮ็ดเฮ็ดตามเฮ็ดตามข้องนะครับฮะมันสิจุดเทียนอยู่นะมันคือลมแต่เนาะพี่น้อง อ่ามื้อปกติบ่ลมเด้พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้มันเกิดอากาศลมนะครับ ก็แปลกอยู่คือกันเนาะ เกิดอากาศลมพี่น้องลมอีหลีนะครับก่อนสิจอนก่อนบ่าวอีสานสิมานี่บ่ลม มีติ่งๆอยู่ แต่พอมา ลมเนาะอันนี้ก็เป็น อ่าหม่องเจ้าให้เจ้าหน้าเพิ่นของบ่าวอีสานนี่ล่ะเนาะ สาธุสาธุสาธุอิมินาสกาเรนะตังพุทธังไอปูชยามิอิมินาสกาเรนะตังธัมมังปูชยามิอิมินาสกาเรนะตังสังฆังปูชยามิ สาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางเจ้าถิ่นเจ้าฐานแม่เจ้าธรณีสารโลกมื้อนี้ข้าพเจ้า อ่าบ่บ่าวอีสานได้มาขอคารวะขอสมุนไพร อ่าสมุนไพรพญา อบเชยพญาประสงค์ เอาไปต้มกินเพื่อบำรุงสุขภาพ ให้วาจาสิทธิ์แต่มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีเนาะพี่น้องมาเอาวันสันวันดี เป็นมื้อสันวันดีก็จงให้มี อ่าความเจ็ดความยำเจ้าให้เจ้าหน้าก็อย่าตื่นอย่าถ่วงเจ้าตัวนี้ช่วยเป็นสักขีพยานและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทุกองค์ แล้วก็พระยา อบเชยพระยาประสงค์ วันนี้ลูกช้างมาขอ สมุนไพรดี ไปกินกะให้ ได้เคล็ดได้ยำสมความมาตรปรารถนาทุกในคิดทุกสิ่งทุกอย่าง สาธุสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วาจาสิทธินะโมพุทธาวาจาสิทธินะโม พุทธาวาจาสิทธินะโมพุทธาวาจาสิทธิพุทโธธัมโมสังโฆพุทธังธัมมังสังฆัง นะกันตังอรหังมุตโธพุทธายามาสังขยามันมีพุทธายามดีกรรมสากเมกรรมทายโทกรรมยิโนกรรมพันโทกรรมปัตเต จาสิปัจจาสิปัจจา เด้อ พี่น้องเขาขอเพิ่นนะครับขอเพิ่น ใส่ขันเฮา ใส่ละพญาประสงค์ พระยาประสงค์พระยาประสงค์เฮาได้แล้วสองอย่างเฮาไป อ่า คนเอาหากเพิ่นเนาะ จานมันเฮาเอิ้นหมากกระจกนะครับเฮาเตรียมมา อ่าพอแต่เสร็จพิธีการขอขมาเพิ่นแล้วก็เฮาก็ถอดชุดใดนะพี่น้องเพราะว่าเพื่อเฮาสิขุดสิหยังมันสิ เหงื่อเฮาสิออกนะครับผมอ่าตอนนี้ก็ เบรกไว้ก่อนแป๊บนึงนะพี่น้องจังมาเบิ่งการขุดบัดนี้ครับ อ่าพี่น้องบัดนี้ก็ ถอดชุดขาวออกแล้ว <laughs> เอาชุดนี่เนาะพี่น้องบัดนี้เพราะว่ามัน มันสิต้องนำหาเนาะครับนำหาหาหาเหงาเพราะว่า สิหาอย่างนี้จังหน่อย ครับเพราะว่ามัน ต้นอบเชยนี่มันเป็น มันเป็นต้นน้อยๆเนาะครับต้นน้อยๆเป็นเครือน้อยๆพี่น้องนี่สิบ่ใหญ่เนาะครับ เห็นบ่ นะครับ เงาสิลงนี่นะครับเงาเงาเงาลงนี่ เราก็ทำการขุด นะครับ โอ้ ทำการขุด อันนี้อยู่ใกล้ๆบ้านเนาะ ที่จริงสมุนไพรนี่ถ้าถ้าเป็นหม่องถ้าเพิ่นเกิดนี่ ก็สิบ่ได้อยู่ไกลอยู่น้ำหัวน้ำข้าวน้ำหัวน้ำปลา น้ำหัวข้างเฮือนข้างซ่านเนาะพี่น้อง อ่ะพี่น้องมันมาพอ มาพอเงานี่แหละเนาะ ทำการแสดง เห็นนี่บ่พี่น้อง ต้องมันบ่มีผู้ถ่ายถ่ายให้เนาะถ่ายเองนี่อ่ะ เอาอบเชยพี่น้อง ต้องใส่ความพิถีพิถันเลย ถ้าสั่นก็บ่ได้เนาะ หลังจากเราขอ แต่งขันหาขอเพิ่นแล้วเราก็ ทำการขุดอ่าเพิ่นได้ได้แล้วได้มาแล้ว เสียบ่ค่อย ใหญ่พี่น้องได้ซ้ำนี่เนาะ ก็เอา ดื่มกัน เงานี่เงานี่เรื่องก่อน พี่น้อง อบเชยนะครับอบเชยเพิ่นเอิ้นว่าอบเชยเนาะ หอม หอมอีหลีเว้ยสมชื่อ เฮ้ย ผู้ข้าก็บ่ทันเคยเด้พี่น้อง บ่าวอีสานเองก็บ่ทันได้เคยดอกเพราะว่า อ่าคือได้ยิน ผู้เฒ่าเพิ่นโทรเพิ่นบอกเนาะ เป็นยาอายุวัฒนะ ยาที่แปลว่า อ่าซอยบำรุง ร่างกายสมรรถภาพทางเพศ ได้พร้อมเพิ่นว่าเนาะ เดี๋ยวพี่น้องกักกล้องไปก่อนเนาะหาเครื่องมา อ่ะพออีกเลยพี่น้องเงาหนึ่ง ครับเงา อบเชยพญาอบเชยนะ อันนี้บ่แม่น แม่นแต่ตัวนี้นะ ต้องเบิ่งดีๆแยกแยะให้ดีๆได้พี่น้อง แยกแยะให้ดีๆ นี่จังแมนอันนี้บ่แมนเด้อนี่เด้อ นี่จังแมนเนาะนี่ เอาล่ะเสียมา โอ้พูดจะโดนจะนานได้ซ้ำนี่เนาะพี่น้อง ครับ เขาก็ทำการ แสดงทำการขุด โอ้มีอย่างนี้เนาะ พวกเศษอย่างแล้วเนี่ย กับหากใหญ่ๆเนี่ยใครอยู่เด่นหากบ่ใหญ่ ในกีฬาก็ซ้ำนี่ใครอยู่เด่น ซ้ำหากเอียงนี่ นี่ มันเป็นบอระเพ็ดบ่เนาะพี่น้องนี่ โอ้ยหากบอระเพ็ดพี่น้องนี่ ปิดเลย หากบอระเพ็ด บอระเพ็ดนี่ก็เป็น อ่า สมุนไพรแบบอันนั้นคือกันเนาะพี่น้อง มันมันมีหลายขนาดเพิ่นเห็นว่า หลายขนาด ต้องใส่ ให้ถือให้สื่อเฉพาะ เพื่อสิได้เด้อบ่แม่นธรรมดาเด้อ พญาอบเชยนี่ก็ได้ โอ้มันสับแล้วบ่เนาะนี่ นำไปบ่ได้ไก่ พี่น้องนี่ โอ้ยผักหลาย เป็นอย่างหน่อยหนึ่งเนาะ อ่อนซ่อนถึงความหอมนี่เด้อพี่น้องหอมหอม นะครับอบเชยนะครับอบเชยนี่พี่น้อง เอากัน เชยนะครับ เอาเดี๋ยวหาอีกหาเครือที่ใหญ่ก่อน เอาพี่น้องเมื่อกี้นี่ขุดพญาอบเชยไปแล้วบัดนี้มาเอาพญาประสงค์เนาะ พญาประสงค์นี่สิขุดง่ายอยู่พี่น้องมันเพราะอยู่แปลนครับนี่พญาประสงค์พี่น้อง นี่ครับเงาเพิ่น เห็นเนาะพี่น้องเนาะ เงาประสงค์ อ่า เราจะทำการ ทำการขุด ขุดคือสิขุดง่ายอยู่เพราะดินเป็นแปลน อันนี้เป็น พญาประสงค์ พญาราก รากประสงค์เนาะพี่น้อง เอาไปผสมกันเพิ่นว่า กับอบเชย สมกับ อบเชยเนาะ เป็นยาอายุวัฒนะ เป็นสมุนไพร ขึ้นชื่อ ทั้งเช่านี่ เพิ่นว่าทั้งเช่านี่เป็น เป็นหน่องเพิ่นว่าพี่น้อง ทั้งเช่า โอ้ยสู่ของ อยู่บ้านเฮาบ่ได้แล้วบัดนี้ เนาะนี่ ครับ คือ รากผสม นี่พอ แม่เห็นอยู่บ่ล่ะพี่น้อง อันนี้เขาอีกก็ได้ มันอาจจะบ่เห็นนะมันอยู่ไกล แดดแดดได้พี่น้องได้นี่เนาะ แดดแห้งหลายเนาะครับ แดดหลายนี่เนาะ อันนี้ไม่ได้อันนี้ก็ได้ โอ้ใหญ่อยู่ด้วยเพิ่นนี่ ใหญ่อยู่พี่น้องใหญ่อยู่ เนี่ย อันนี้ใหญ่นี่ ประสงค์นะครับอันนี้ เรียกว่ารากประสงค์ นะครับ เห็นอยู่พี่น้องมันคือแดด นี่แหละครับหากประสงค์ในใบเพิ่นเนาะ ที่กลับไป ผสมใส่กันกับอบเชย ใช่ล่ะ อ่ะพี่น้อง เคสต่อมาบัดนี้พี่น้องครับ อ่าหลังจากเข้าไปขุดเอาสมุนไพรมาเรียบร้อยแล้วเนาะ มาเอาเราก็มาทำการล้างเนาะพี่น้องทำการล้าง นะครับ อ่าล้างให้เรียบร้อยนะครับอันนี้คือคือคือที่เฮาล้างไปเรียบร้อยแล้วนะครับคือล้างแล้วก็ตัดไว้เป็นท่อนแล้วคือ อันนี้คือหากประสงค์ประสงค์หน่อยหากประสงค์หน่อยแต่ว่าหัวใหญ่นะพี่น้อง นี่คือหากประสงค์หน่อยนะครับ อ่าบัดที่นี่ก็อันนี้อบเชยนะครับอบเชยพี่น้องอบเชยเนี่ยเฮาก็มาล้างเรียบร้อยเฮาก็มาเฮ็ดเป็นมัดเป็นมัดไว้นะครับเฮ็ดเป็นมัดจังซี่พี่น้อง เวลาต้มเฮาก็บ่ต้องใส่หลายใส่พอต้องเพราะว่ามัน มันสิเป็นยาหอมนะพี่น้องหอม เครือนี่หอมสมสมว่าอบเชยอีหลีอยู่เนาะ อ่าบ่าวอีสานเองก็เพิ่งสิได้สัมผัสตะกี้ก็เห็นอยู่ผมบ่ได้เข้าใจว่าเพิ่นสิเป็นสมุนไพรแปลว่ามีคุณค่าปานนี้เนาะพี่น้องครับผมมื้อนี้เพิ่นเอิ้นว่า พระยาอบเชยเนาะครับพระยาอบเชยหรือว่าสมุนไพรอบเชย สิประมาณนี้พี่น้องที่บ้านคันหาหาได้อีหลีก็สิประมาณนี้นะครับ นี่ครับ หอมนะครับ อ่าเฮาสิฝนฝนก็ได้เนาะฝน ใส่ขี้หินคือโบราณเฒ่าเก่าโบราณเพิ่นสิฝนเนาะยาหากไม้ก็ได้แต่ว่า ก็เฮาก็มาต้มต้มนี่สิดีที่สุดพี่น้องครับผมต้มเนาะ อ่าตามธรรมดา <coughs> ภาษาไทบ้านเพิ่นเอิ้นว่าเครือตดหมาแต่ว่าบ่ บ่สมดอกผมว่าเนาะเพิ่นเอิ้นว่าเครือตดหมาเนี่ยบ่สมเพราะว่ามันบ่ได้เหม็นเด้พี่น้องมันหอมๆเนาะครับ ต้องเปลี่ยนชื่อใหม่ว่า เครือหอมจันทร์พระอินทร์หยังประมาณนี้เนาะหอมจันทร์หรือว่าหอมหอมอิหยังก็ได้นะพี่น้อง อืมมันหอมเลยพี่น้องมันบ่ได้ อันว่าเครือตดหมาเนี่ยบ่สมชื่อเนาะแต่ว่าก็ที่จริงก็เป็นอบเชยล่ะอบเชยนี่สมแฮงเพราะว่าหอมหลายพี่น้องเนาะหอมคืออมคือเนียมคืออบ หยังอยู่ในผู้อบจังซี่นะเนาะครับบัดทีนี้ก็เฮาได้มาเรียบร้อยเฮามาล้างเนาะครับล้างเฮาก็มามัด มัดตากแดดไว้เนาะครับมัดตากแดดไว้ อันนี้เป็น สรรพคุณนะพี่น้องสรรพคุณนะครับสำหรับ หากประสงค์นี่ต้มแต่เพิ่นอย่างเดียวก็คือ แก้เอ็นแก้ห้านแก้ท้องนะครับท้องจุกท้องเสียด กินแล้วสิเอื้อมสิเลอดีเพิ่นว่าทายง่ายนี่เป็นสมุนไพรชั้นเยี่ยมของ อีสานพื้นบ้านเฮาของพ่อแม่แต่เก่าเฮาเนาะครับแล้วก็ อบเชยนี่อบเชยนี่คือบำรุงร่างกายเด้อพี่น้องบำรุงกายซ้ำกันกับเพิ่นเอิ้นว่า อ่าได้ยิน ปราชญ์ชาวบ้านเพิ่นเว้านี่ ซ้ำถังเช่าอยู่ประเทศนอกเด้พี่น้องซ้ำถังเช่าพวกหยังล่ะถังเช่าพวกที่เขาเจ้าไปหาหยังภูน้ำผาเป็นหยังนั่นน่ะนี่เนี่ยของเฮาก็คือกันนะครับนี่เพิ่นเอิ้นว่าอย่ามองข้ามในประเทศไทยก็สุดยอดเหมือนกัน แต่ว่าหอมอีหลีพี่น้องหอมหอมต้มแห้งสิหอมแห้งเนาะบัดนี้เฮาก็เอามาผสมกันเนาะครับมาผสมกันเนาะ อ่าต้มต้มเทื่อละซ้ำนี่เนาะต้มเทื่อละซ้ำนี่เฮาก็ เอาดีเข้าไปหนึ่งห้านะครับประมาณนี้พี่น้องต้ม เดี๋ยวบ่าวอีสานสิตากแดดซะก่อนแล้วจังสิมาเริ่มต้มต้มกินลองเบิ่งเพราะว่าเพิ่นหนึ่งเอาร่วมกันเข้านี่สิมาเป็น บำรุงนะครับบำรุงร่างกายเนาะตัวนี้สิบำรุงร่างกายนะพี่น้องบำรุงร่างกายให้ มีน้ำมีนวลให้กระฉับกระเฉงกระชุ่มกระชวยเนาะครับนี่ สรรพคุณเนาะซอยเป็นอายุวัฒนะพร้อมด้วยนะพี่น้องเพิ่นยังว่ามียังเพิ่นยังบอกว่า ซอยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศเนาะพี่น้องคือกินแล้วเฮาสิมีกำลังมังชาตึงตั้งหยังประมาณนี้เนาะหน้าตาก็สิอ่อนก็ไว้นุ่มนิ่มขึ้น <laughs> นะพี่น้องอันนี้เพิ่นเว้าเพิ่นเอิ้นว่ากระฉับกระเฉง หน้าใส หน้าใสมีสีอารมณ์ดี ความสุขก็มีเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเฮาก็อยู่ดีมีแฮงอ่าสุขภาพร่างกายแข็งแรง ก็มีความร่าเริงเบิกบานเพิ่นว่าหน้าตาใสเพิ่นว่าเนาะพี่น้องครับผมอ่ะนี่คือผู้เฒ่าผู้โทนบอกไว้ก็เลยหา อ่ามาเป็นสมุนไพรที่เป็นตัวซอยเฮาเนาะมื้อนี้ก็เป็นวันอังคารเนาะบ่าวอีสานก็ได้ไป ไปไหว้ไปบูชาเอาพี่น้อง อ้าวเคสนี้ก็ฝากพี่น้องเฮาไว้ในกันแล้วกันทางช่อง อ่า ทีวีมือถือบ่าวอีสาน SBM.studio หรือว่า Facebook นะครับผมก็ ฝากพี่น้องเฮาเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กด ติดตามกด Subscribe อีหยังก็ว่าไปนะพี่น้องครับก็ขอให้แฟนรายการเฮาทุกหม่องทุกบอนทุกกำทุกฝ่ายทุกโซนนะครับ จงมีอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะพี่น้องเด้อให้มีอายุมั่นขวัญยืนลำๆรวยๆเนาะให้มีแต่ความสุขความเจริญอย่าเฒ่านะ <laughs> นะพี่น้องอย่าเฒ่าอ้าวจังได๋ก็เดี๋ยวลองสมุนไพรแหละ บ่าวอีสานก็จังสิมารีวิวพี่น้องเฮาได้เบิ่งว่ากินลงไปแล้วเป็นจังได๋เนาะครับนี่สิเอาเพิ่นว่าเอาความจริงมาเว้าสู่กันฟังเนาะพี่น้องเอ้า เว้าหลายมันหลายเนาะพี่น้องเว้าซ้ำนี่ก็เอาพ้อกันในเคสต่อไปสำหรับเคสนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ